เมื่อวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 11 ที่ผ่านมา ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครปฐม ได้จัดพิธีบุพเปตพลีครั้งที่ 3 เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันออกพรรษา โดยภายในงานคณะสงฆ์นำทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ทั้งยังได้บรรยายธรรมะอันทรงคุณค่า ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดธรรมนิยาม ส่วนผู้แทนเจ้าภาพก็ได้ถวายผ้าบังสุกุล พร้อมทั้งกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหาร และถวายปัจจัยไทยธรรม ซึ่งบรรยากาศงานบุญในวันนี้ สาธุชนทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ โดยเฉพาะในวันนี้ตรงกับวันพระแรม 15 ค่ำเดือน 11 วันออกพรรษา ทุกท่านได้ชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญ เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษ และหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณ แม้ว่าท่านจะละโลกนี้ไปแล้ว แต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ท่าน เพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์ และมีความสุขในสัมปรายภพ นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ซึ่งบรรยากาศงานบุญตลอดทั้งวัน สร้างความปลาบปลื้มปิติแก่ทุกท่านเป็นอย่างมากค่ะ